โอเคค่ะ กราบคารวะอาจารย์ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนะคะคุณรู้ทุกท่านนะคะ เป็นจิตอาสาจากสวนป่านาบุญ8เนี่ยแหละค่ะก็เป็นนักศึกษาวชช วิทยาลัยชุมชนแล้วก็ ศึกษาอริยปริญญาปัญญาตรีค่ะปีที่3นะคะ ก็มา เคยใช้ชีวิตอยู่ที่อิตาลีประมาณเกือบ30 ปีแล้วก็ได้ลดละเลิกกิเลสไปหลายๆปีที่ผ่านมารู้จักพวทประมาณ11 ปีแล้วอะค่ะ แล้วพอตั้งศีลเป็นได้ลดละเลิกกิเลสจริงๆหลังจากโควิดก็ได้มีโอกาสมาอยู่ภูผาได้ประมาณ1 ปีแล้ว แล้ว เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังก็น่าจะเป็นเรื่อง มันก้ำกึ่งระหว่างเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยนนะคะกับทุกข์หายฉับพลันอ่ะมันอยู่คู่กันเลยอะค่ะ ก็เรื่องราวเพิ่งเกิดขึ้น เพราะว่า งานที่ทำเนี่ยที่บำเพ็ญเนี่ยก็จะเป็นฐานปั่นใช่ไหมคะฐานปั่นสมุนไพร น้ำนมธัญพืชอะไรพวกนี้ค่ะให้พี่น้อง แล้วแต่ละวันเนี่ยเราก็จะเจอภาษาว่างเล็กๆน้อยๆอันไหนล้างทันก็ได้ล้างได้รวดเร็วแต่วันไหนมันไม่ทันอ่ะเราก็ต้องปรึกษาพี่น้องด้วยนะบางวันเราก็ บอกเฮ้ยเราทำได้เท่านี้ได้ประมาณนี้ นี่วันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เนาะ มันมีการ ก็เกิดการมีการเปลี่ยนเวลาทานอาหารใช่ไหมจะทานเช้ามากขึ้นนี่เราก็ต้องเปลี่ยนแต่เก็บผักตอนเช้าก็ไปเก็บผักตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เราก็ทำเต็มที่กันอ่ะแล้วมีพี่น้องบางท่านมาเร่งอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเราก็รู้สึก บางท่านเราก็ตอบไปได้ว่า ยังไม่เสร็จค่ะบางท่านเราก็บอก ทำได้ประมาณนี้นะคะอะไรเงี้ยมันก็ผ่านมานี่วันนั้นน่ะอาจจะ เกิดความรู้สึกว่าเราควรจะ ขอความร่วมมือพี่น้องดีไหมไปแก้ข้างนอกนะคะขอความร่วมมือที่พี่น้องได้ไหมว่าเราทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย นี่พี่น้องท่านที่อยู่ใกล้ๆกันก็บอกว่าเอ้ามันก็เป็นของเราไงเป็นสมบัติของเรา แต่พอเราไปฟังท่านแล้วบอกเราก็บอกเราได้สเต็ปนี้นะได้ประมาณนี้เราก็หาเหตุหาผลอยู่นั่นแหละว่ามันทำไงจะให้มันลงตรงเนี้ยบางท่านเราไม่เป็นนะคะถ้าบางท่านมาพูดเราไม่เป็นแต่ก็เป็นกับท่านเนี้ย เราก็เราไปล้างยังไงก็ยังเห็นมันไม่เห็นว่าเป็นวิบากของเรายังไม่เร็วขนาดนั้น ทีเนี้ย พี่น้องท่านหนึ่งก็ บอกว่า พูดขึ้นมาคำหนึ่งมันก็สะเทือนใจมากเลยเนาะ เราก็เดินผ้าไปตากผ้าก่อนแล้วก็น้ำตาก็ไหลมาเสียใจ เอ๊ะเสียใจอะไรเนี่ยเรารู้สึกตอนนั้นนะมันเหมือนกับว่าน้ำตาไหลแต่ใจมันไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นนะเอ๊ะทำไมเราต้องเสียใจมันมีตัวนู่นตัวนี้เราก็เห็นชัด แล้วก็มีคนมานั่งมองเราอยู่ข้างๆเรารู้สึกก็มีคนมานั่งมองข้างกำลังจะบอกว่า ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้พูดออกไปแล้วพอเรา หันไปเห็นท่านท่านก็บอกมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ก็หันไปเช็ดน้ำตาแล้วก็มาฟังท่าน แล้วพอฟังสิ่งที่ท่านพูดท่านก็ทุกข์กว่าเราเนาะเหมือนกับมันความรู้สึกท่านอึดอัดอ่ะ พอท่านพูดแล้วท่านสบายใจเราก็สบายใจด้วยน้ำตามันก็หายไปแห้งเหือดไปแล้วก็เห็นชัดเลยเฮ้ยมันไม่มีความทุกข์อยู่จริงมันเป็นอะไรที่มันมาไล่ๆที่มันมาให้เราเห็นว่าเฮ้ยเรามีตัวนี้เรามีตัวนั้นเราแบบเรารู้สึกว่าขณะนี้น้ำตาไหลมันไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรือโกรธอะไรใครเลย แล้วท่านที่พูดกับเราอ่ะก็เดินมาถามมาคุยทุกอย่างปกติหมดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช็อต5 นาทีที่ผ่านมา รู้สึกโอ้มันมหัศจรรย์มากเลยเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ถือสาใคร แล้วก็พี่น้องท่านก็มีบางท่านก็ให้สัมมาทิฏฐิคำหนึ่งก็ที่ประทับใจมากเลยเราก็ ประทับใจมากๆท่านพูดถึงบททบทวนธรรมแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านเล่าให้ฟังอ่ะมัน ก็เหมือนว่ามันเป็นเหตุปัจจัยพุ่งชนอ่ะแต่เราได้ฟังสิ่งดีๆประสบการณ์ของท่านที่ท่าน ต้องดูแลอาจารย์ต้อง ทำหลายๆอย่างแล้วพี่น้องเข้าใจท่านบ้างไม่เข้าใจท่านบ้างเราก็โอ้ เราก็ระลึกไปรู้เลยสิ่งที่เราได้รับทุกอย่างเนี่ยมันคือเราสิ่งที่เราเคยได้พูดกับพ่อบ้านหรือแสดงกับพ่อบ้านมา บอกเลยพูดเลยโอ้โหอย่างนี้มันดีมากเลยทำให้เราหลุดได้เร็วมากขึ้นคือเราได้ใช้วิบาก ที่ผ่านมาน่ะทุกวันน่ะคือเราจะไม่ได้ทำกับพี่น้องปัจจุบันเราไม่ได้ทำอย่างสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเรา เคยทำกับพ่อบ้านมามันเป็นเรื่องแบบเราคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ทำกันสองคนนะไม่ทำไมมันไม่ได้ตามมาถึงตอนนี้ยังล้างไม่หมดเลยอะเล็กๆน้อยๆทุกวันเลยมันจะมีมาพอเราลึกก็อ๋อเราเคยทำกับพ่อบ้านแล้วก็ระลึกขออโหสิกรรมกับท่านถ้ามีโอกาสได้คุยกับท่านก็บอกท่านแต่ท่านก็จะไม่เข้าใจว่าความที่เป็นชาวตะวันตกท่านก็แค่ฟังเฉยๆแต่ไม่รู้สึกว่าเราอนุโมทนาหรือว่าเราละกิเลสได้ เราก็รู้ว่าทุกครั้งที่เราเกิดเหตุการณ์เนี่ยส่วนใหญ่ 70-80% มันเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ย ทำให้พ่อบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ยึดเราไว้มากแล้วก็1 ปีที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยถามว่าจะกลับเมื่อไหร่ไม่เคยแตะต้องเรื่องนี้เลยอะค่ะก็คุยกันเรื่อง อื่นซะมากกว่ามีตังค์ใช้ไหมเราก็บอกเอ้าเราก็ไม่ได้ใช้ตังค์แล้วตอนนี้ยังอยู่อย่าง0 บาทจริงๆแล้วหมดแล้วก็หมดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็บอกไม่ได้เธอต้องเตรียมตัวไว้นะ <laughs> เผื่อเป็นอะไรไปหมอเขียวไม่อยู่แล้วเธอจะทำยังไงบอกเอ้าหมอเขียวไม่อยู่ก็อยู่กับหมู่สิเสน่ห์ของแพทย์วิถีธรรมคือหมู่นะ มีอาจารย์หรือไม่มีอาจารย์เราก็อยู่ได้สิเราก็บอกเขานะบอกว่าคือเราเคยปฏิบัติธรรมมาด้วยกันแล้วท่านก็เคยผิดหวังเสียใจอกหักมาแล้วท่านก็คิดว่าทุกสิ่งเนี่ยมันจะเหมือนกันการปฏิบัติธรรมแบบฆราวาสมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จริงก็ทำให้ได้โอกาสในการที่เราได้เจอภาษาเจอสิ่งดีๆเจอพี่น้องที่มีความ จริงใจที่ท่านปฏิบัติที่ท่านเป็นอริยะเนี่ยได้แลกเปลี่ยนกับท่านว่าเนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอายุกลับไปอายุ25 ปีตอนนี้อายุ53 ปีใช่ไหมคะรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึก สดชื่นจังเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันเบาตัวจังเลยแล้วเรารู้ว่าเราทำอะไรได้ประมาณไหนยังไงมันก็ไม่รู้สึกเนื้อตัวมันก็เบามากขึ้นอ่ะมันไม่ต้องเหนื่อยตอนแรกๆทำมันมีความล้านะคะ มันจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวตลอดเลยตอนเย็นแล้วเรารู้สึกถ้าเพลียมันต้องพักต้องรู้เพลียรู้พักอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังมันไม่มีความรู้สึกแล้วให้ลากตั้งแต่เช้าตี 5ไปจนถึงทุ่ม 3 ทุ่มเราก็ยังรู้สึกสดชื่นอยู่ก็ขึ้นไปเข้าเต็นท์ด้วยความรู้สึกแบบเบาๆสบายยกเว้นวันไหนที่เรารู้สึกว่า เราขอพักสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็เป็นการแค่ไปนั่งพักแล้วมันก็หายบอกพ่อว่าเนี่ยฉันกลับมาอายุ25อีกแล้วนะอะไรรู้สึกดีมาก อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์หายฉับพลันในขณะที่เราเจอเรื่องราวต่างๆแล้วเราก็เปลี่ยนเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากเลยแค่เราอยู่กับหมู่เรามีความเชื่อมั่นว่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีใครที่จะคิดร้ายหรือทำไม่ดีกับเรามันก็แค่เขาดึงไปโดนสิ่งเหล่านั้นคำพูดเหล่านั้นมาให้เราได้ระลึกได้ใช้วิบากแล้วเราก็ได้โชคดีประมาณนี้ค่ะสอบผ่านไหมคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะสุดยอดสอบผ่านอย่างดีเลยค่ะแล้วคำว่าขอบคุณกับผู้ที่ทำให้เราเกิดผัสสะนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะอาจุใช่ไหมคะ เพราะว่าท่านทำให้เราได้สัมผัสได้ว่ามันมีอะไรค้างอยู่หรือเปล่าพอมีจุดนั้นน่ะแล้วเราก็มาผ่านจุดนั้นมาแล้วเราจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประทับใจกับ ข้อมูลนี้ไปตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ว่ามีครั้งหนึ่งที่มีภาษานี้เกิดขึ้นซึ่งเราก็รู้ว่าไม่ใช่ใครหรอกเรานั่นแหละ
ค่ะ
ทำให้ได้รับสิ่งนี้ก็ขอบคุณท่านที่ทำให้เราเกิดผัสสะได้อย่างจริงใจค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพี่น้องนะคะตอนนี้มีพี่น้องทางภูผาฟ้าน้ำที่จะร่วม สอบกันนะคะโดยที่มีช่องทางของสื่อที่จะช่วยนะคะแต่ตอนนี้ขอไปที่อาจาริยาก่อนนะคะอาจาริยาจันทร์ภักดีค่ะทาง